ครับสวัสดีครับพี่น้องผู้รับชม มื้อนี้วันนี้มาสำรวจหมายปลาช่อน หมายปลาช่อนปลานิลพี่น้อง เมื่อวานนี้เห็นทั้งสองปลาช่อนใหญ่ปลานิลใหญ่พี่น้อง ไปลุ้นด้วยกันพี่น้อง ปลาช่อนพี่น้อง ปลาช่อน ลุ้นใส่กันพี่น้อง โดนแล้วพี่น้อง โดนแล้ว โดนแล้ว โดนเต็มลำเลยพี่น้อง ลากมาบ่เนี่ย โอ้ เอา คือเป็นอย่างนั้นบัดนี้ เอา โอ้ย บ่แม่นไปแล้วบ่พี่น้อง ลีดบาดขาดไปแล้วพี่น้อง เอา ลุ้นใหม่ก็ได้พี่น้อง เอา ลุ้นต่อไป บ่ได้ซ้ำแต้มแรก ลีดขาดไปเลยพี่น้อง เฮ็ดจั่งใด ลุ้นใหม่ ลุ้นใหม่ เสียดายอยู่พี่น้อง ไซส์ใหญ่นำ ไซส์บิ๊กเลย เฮ็ดจั่งใด บ่หมานบ่มื้อนี้ เจอแต้มแรกก็ขาดไปแล้วแต้มหนึ่ง เป็นจั่งใดน้อ เอา ลุ้นต่อไป เฮ็ดหลายพี่น้อง ยิงแต้มแรกบ่ถืกนั่น แต้มต่อไปสิเป็นจั่งใดน้อพี่น้อง เอา เป็นจั่งใดก็อย่าเถอะ ลุ้นต่อไปพี่น้อง เป็นข่าวจากผ้าข้ามคลองไปพุ้นน่ะ น้ำฝนตกเด้อพี่น้อง น้ำฝนตกโหงไฮ่นาได้นั่นน่ะ เห็นขาวๆ น้ำพาบๆ อยู่นั่นน่ะ พี่น้อง น้ำไฮ่นาก็ไหลลงห้วย ไหลลงท่อนี่แหละพี่น้อง นั่งอยู่ก้นท่อ นั่งอยู่ตูดท่อพี่น้อง ปลาก็ขึ้นดีๆ เสียทียิงไม่โดนพี่น้อง <laughs> งึดหลาย ว่ากันไป มาแล้ว มาแล้ว บ่นิ่งพี่น้อง บ่นิ่ง จมหาย แป๊บเดียวก็จมลงคืนพี่น้อง เอ้า สิจมลงได้โดนปานใด บ่กล้าหายใจในน้ำดอกเนาะพี่น้อง แม่นบ่ ลุ้นมันอยู่นี่ละ ดักอยู่นี่ละ ลองเบิ่ง ใครจะอึดกว่ากันเนาะพี่น้อง นี่ไม่พี่น้องโอ้ยอยู่แต่ในห่มพี่น้องแนมกับบ่สวัสด มับแมบมาแมบมาแล้วพี่น้อง มาแล้ว ที่เป็นจังสันล่ะพี่น้องเป็นจังนั้นอีกแล้วเป็นแนวนั้นอีกแล้วเงือดลายบ่โดนแล้วพี่น้องไม่โดนครับผมบ่ไหวบ่ไหวนี่แล้วเต็มแรกประมาณเต็มสองมาก็ลายไปแล้วพี่น้องคือดอกเลือเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วบ่คือดอกพี่น้องสิได้ลงซื่อๆแล้วพี่น้อง เอาอยู่ดีมีแห้งแข็งแรงสุขสุขคน ความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเด้อให้สุขีสุขขังมีตังใช้กันเยอะๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ